เปิดเท่าไหร่บ้างเหรอคะพี่นัท
อันนี้ แล้วมัน องค์ละ500นะครับแต่ว่าเอาน้องเมย์องค์ละ400ครับ
อืม
แล้วองค์เนี้ย
อันนี้นะคะ
เต็มที่เลยได้2,600ครับ พอได้ไหมครับ
หมดนี่
ก็
3,400
ใช่ครับ
โอเคก็น่าจะได้แหละ
ได้เนาะ
ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวจ่ายตังค์ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเนี่ย
<laughs> ครับ ช่วงนี้มันจะเงียบหน่อยไหมครับ
หรอโอ้จะเห็
วงการพระเครื่องเนี่ย
นบ่นกันเยอะเลยเหมือนกันเนาะ
ก็เกือบทุกวงการเนาะผมว่า อย่างเนี้ย
แต่เมย์ก็ยัง
จะลำบากกันหน่อยครับ
ค่ะแต่ว่าเมย์ก็ยังรับเช่าอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ถ้ามีอย่างอื่นด้วยก็ส่งมาด้วยได้ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดได้อะไรมาก็เนี่ยฮะเดี๋ยวให้น้องเมย์ดูก่อน
โอเค ได้เลย นะคะ 3,400 นะคะ
ได้ครับ น้องเมย์หยิบไป
กล่องนี่แถมไหม
กล่องไม่แถมครับเอาไว้ใส่อย่างอื่นมาขายต่อนะครับ
<laughs> โอเคค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
พี่ท่านไหนต้องการปล่อยพระสแกน QR Code ส่งรูปมาดูได้เลยค่ะ